สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันนี้นุกชวนทำคัพเค้กวานิลานะคะ อร่อยฟินเวอร์มันนะคะแล้วก็จะนุ่มมากนะคะละลายในปากเลยนะคะเราไปดูวิธีทำกันค่ะเลยค่ะโดยเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะในส่วนแรกจะเป็นส่วนของตัวเค้กที่เป็นพวกน้ำทั้งหมดนะคะและก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นไข่ขาวซึ่งเราจะต้องมาตีกับ cream of tartar นะคะซึ่งคล้ายๆสูตรชิฟฟ่อนนะคะซึ่งส่วนผสมเนี่ยนุกจะขึ้นให้ด้านล่างนะคะซึ่งอันนี้นะคะนุกได้ทำการร่อนไว้ให้แล้วนะคะเพื่อการประหยัดเวลานะคะก็คือเป็นแป้งเค้กนะคะบวกด้วยเบกกิ้งโซดาและ ผงฟูนะคะและ เขาเรียกอะไรอ่ะ นุกชอบมึน เกลือค่ะนะคะและอันนี้ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ และอันนี้ก็คือน้ำนะคะแล้วก็นี่คือนมข้นจืดนะคะส่วนอันนี้คือน้ำมันนะคะซึ่งนุกใช้น้ำมันรำข้าวนะคะซึ่งทีนี้นุกจะต้องทำแยกไข่ขาวและไข่แดงออกมาก่อนนะคะ โดยที่นุกจะแยกไข่ขาวไว้ตีในขั้นตอนต่อไปนะคะซึ่งเราจะมาทำส่วนแรกกันก่อนง่ายๆดีกว่าเนาะก็คือแยกไข่ขาวกับกันก็จะใส่ในส่วนนี้ขั้นแรกก็คือนุกจะตีนะคะไข่แดงนะคะกับน้ำตาลนะคะ ให้ฟูฟ่องก่อนนะคะ ให้ฟูขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะโดยใช้ตะกร้อมือค่ะง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุกจะใช้ส่วนที่ตีเนี่ยในส่วนของที่จะใช้เครื่องเนี่ยจะในส่วนของไข่ขาวนะคะเพื่อที่จะให้เร็วขึ้นแต่ใครสามารถใช้ตะกร้อมือได้นะคะซึ่งการตีตะกร้อมือนะคะจะตียากหน่อยหนึ่งและใช้เวลานานข้อต้องแข็งต้องอย่างนี้ค่ะมีสามีก็ใช้สามีไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็ทีนี้นะคะนุกก็จะใส่น้ำค่ะ นมค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ น้ำมันนะคะและน้ำมะนาว2ช้อนชาค่ะในส่วนของนี้นะคะ ซึ่งน้ำมะนาวเนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของครีมออฟทาท่าได้อีกนะคะ ทีนี้นะคะ และกลิ่นวานิลานะคะในส่วนนี้นะคะ แต่นุกวันนั้นนุกนะนุกซื้อผงกลิ่นวานิลาผงมาด้วย แต่นุกเอาไว้ใช้คราวหน้าเอาไว้ขวดนี้หมดก่อนอะไรประมาณนั้น นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งค่ะ แป้งลงไปนะคะ อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนนี้ เราก็ทำหลุมแป้งตรงกลาง แกวกแป้งเลยค่ะ ให้เป็นหลุมตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนน้ำทั้งหมดนี้ลงไปนะคะ ค่อยๆตะล่อมค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ ตะล่อม เร็วแต่จะบอกว่ายังไงดีอะตะล่อมจนไม่เป็นเม็ดอะค่ะ นะคะ โดยประมาณนี้นะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวมาผสมในส่วนนี้กันต่อนะคะ ซึ่งตีไข่ขาวเนี่ยไม่ยากนะคะ ก็ใช้เครื่องตีเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ ที่นุกบอกไป เริ่มรำคาญกับท็อปนุกเรียก <laughs> ท็อปเป็นสีดำ พอนุกมีความรู้สึกว่าทำความสะอาดง่ายนะคะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ เสร็จนะคะ ทีนี้เรามาทำในส่วนที่หนึ่งกันนะคะ ก็คือตีไข่ขาวค่ะ ใช้ในของส่วนของออโต้อีกแล้วนะคะ แต่อันนี้ของออโต้ของนุกเป็นอันเก่านะคะ แต่ว่าใช้มานานแล้วอะนุกว่ามันทนดีนะ กี่ปีได้แล้วอะประมาณ ทำขนมนานมากแล้ว5-6 ปีแล้วนะคะ ซึ่งนุกว่ามันคุ้ม แต่กำลังคิดว่าอยากได้ออโต้ตัวใหญ่เพราะมันมีสองถะสองอย่างเงี้ย อันเนี้ย แล้วก็มันตีได้5ตีด้วย speed ต่ำก่อนนะคะ แล้วถึงจะตีแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ในส่วนแรก ใส่น้ำตาล ในส่วนนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ และเริ่ม speed สูงขึ้น ใส่ส่วนที่สองแล้วบีบมะนาวลงไปนะคะ แทน cream of tartar เพื่อให้มันคงตัวนะคะ กรณีที่ไม่มี cream of tartar นะคะ ถ้ามีใช้ได้ อันนี้คือตั้งยอดอ่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นุกจะตีตัดฟองนะคะ เพื่อไม่มีฟองอากาศในตัวเค้กนะคะ โดยใช้ speed ต่ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็ปิดเครื่องกัน หลังจากนั้นนะคะก็เอาส่วนผสมนะคะในส่วนของที่สองส่วนและส่วนที่สองนะคะ ที่เป็นไข่ขาวมาตะล่อมใส่กับอันนี้นะคะ โดยตะล่อมเบาๆนะคะ ตะล่อมค่อยๆตะล่อมไปนะคะ ตะล่อมเบาๆนะคะ ตามด้วยอันนี้ให้หมดนะคะตะล่อมจนหมด ระหว่างนี้เราก็อย่าลืมวอร์มเตาด้วยนะคะ180 องศานะคะ ทุกครั้งจะบอกให้วอร์มเตาตลอดนะคะ อย่าลืม วันนี้ถ้วยคัพเค้กนุกหมดนะ นุกใช้ถ้วย ของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ออก ใช้ถ้วยมัฟฟินแทน เริ่มแล้วค่ะ สีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็หอม กินวานิลา ถ้าคิดว่ายังไม่หอมก็ใส่เพิ่มไป แต่นึกว่าแค่นี้นึกว่าโอเคแล้วนะ นึกว่าหอมแล้วนะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาหยอดกันค่ะ พี่ทีเดียวต้องปั้น ทำเพื่อ ไปชาร์จแบตเพาะด้วยนะคะ คราวนี้เพราะว่ามันจะได้ ไม่ยุบนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวจะเคาะอย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เคาะทุกครั้งนะคะ ไล่ฟองอากาศนะคะ เพื่อกันเค้กยุบนะคะ เคาะ นะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่นะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปอบนะคะ ไฟบนล่างนะคะ แล้วเปิดพัดลม180 องศานะคะ ปิดเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาเค้กออกมาแล้วนะคะ พักหน้าจะสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ที่เกิดจากการเคาะนะคะ มันก็จะแบบหน้าสวยมากนะคะ น่าจะสวยมากเลยนะคะ ทีนี้ เรามาแต่งหน้าในส่วนของคัพเค้กกันนะคะ ซึ่งทีเนี้ยเราจะเป็นลายประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวนุกก็จะเอาน้ำตาลนะคะ มาราดนะคะ น้ำตาลก็จะราดนะคะ แล้วเราแต่งชั้นที่สองกันค่ะ ค่ะในส่วนของเอลซ่าเสร็จละอันนี้เป็นนั่นนะคะแล้วทีนี้เราก็จะใช้น้ำตาลนะคะมาโรยนะคะให้เขาเหมือนกับว่ามุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะ ก็จะโรยลักษณะอย่างนี้นะคะ โรยไปนะคะลักษณะอย่างนี้นะคะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ โรยไปนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะคัพเค้กเอลซ่า น่ากินไหมคะ วานิลานะคะเดี๋ยว เราไปดูกันค่ะเดี๋ยวเรามา